สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่พี่น้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่าเบี้ยฟรีเป็นเหตุนะครับ อยู่ในแอป อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับ นักหมากรุกมือดีคนหนึ่งนะครับ เป็นหมากสีดำเปิดด้วยเม็ดซ้ายนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ ตั้งใจเล่นนะครับ อุปการขวานะครับ เพื่อต่อกรกับเม็ดซ้ายนะครับ สีดำนะครับก็เป็นม้าเทียมครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายเต็มตัวนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เสริมโคนไปครับ เป็นโคนผูกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บขุนนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ อยู่กับเบี้ย3ตัวนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าคู่ต่อสู้นะจะทำอย่างไรต่อ ยกมาขึ้นมาแบบนี้ก็จะเอาขุนขึ้นมาแน่โอเคเราไหลเม็ดขึ้นไปนะครับ แทงเบี้ยไล่เม็ดก็โยนเม็ดขึ้นไปนะครับฟางเม็ดขึ้นไปแลกกันไปเลยนะครับ เพราะว่าเม็ดตัวนี้ ขวางทางม้าของเรานะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนเข้าป้อมนะครับ อยู่ตรงกลางเราก็เอาเรือทางด้านปีกขวานะครับ มาส่อง sniper นะครับ กดดันนะครับให้สีดำได้ว้าวุ่นใจกันบ้างนะครับ ถ้ากินเม็ดเราเรา ก็มีม้ากับเบี้ยครับกินได้นะครับ จังหวะนี้ สลับม้าด้วยครับ เปิดช่องนะครับ ให้เรือนะครับ ได้ส่องขุนนะครับ บางๆกันนิดนึงนะครับ อ้าวสีดำบอกไม่อยู่ดีกว่านะครับ ถอยขุนหนีไปเราก็เสริมม้าขึ้นไปสู่กลางกระดานนะครับ สีดำก็มากดเรานะครับ นักหมากรุกฝีมือดีท่านนี้ครับก็ใช้ ID ครับ98 ดีกรีนะครับกินตัดเข้ามาเราก็กินขึ้นไปโอ้โหเปิดหน้าบ้านเราเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งขุนของไก่เก้าฟ้าก็เริ่มไม่ดีเหมือนกันครับ สีดำถอยมากลับไปตั้งทรงนะครับ เราก็เสริมม้าขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้กินเม็ดแล้วก็เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ม้าไปยืนสูงไว้ก่อนนะครับ ทิ่มริมค้ำครับนะครับมอนยันหลักขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้จะระเบิดเบี้ยขึ้นมาหรือเปล่าไม่ระเบิดครับ เลือกที่จะใช้ม้านะครับ อนาคตก็อาจจะมาลงนะครับ ลงบ่อ ลงในตำแหน่ง จับกินเบี้ยริมทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ หมุนโคนนะครับ เพื่อจะ เปิด ทางเรือนะครับ จะส่งเบี้ยขึ้นมานะครับ กิน กินกินโอ้ไม่อยู่ดีกว่าครับ เราก็ไปเหมือนกันครับนะครับ จังหวะนี้เก็บขุนเลยไหมหรือว่า เอาเรือมาประกบคู่กันไว้ก่อนเก็บขุนเลยครับ หาที่ปลอดภัยนะครับ ขุนนะครับ ถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะครับที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าสีดำนะครับจะทำอย่างไรนะครับ ท่าน98 ดีกรีนะครับจะทำอย่างไรในตำแหน่งนี้ ก็ได้ยินไก่ก้าวฟ้าหรือเปล่าครับก็เก็บขุนเหมือนกันนะครับไม่หือไม่อือไม่บุกไม่อะไรนะครับ เราก็ต้องหาวิธีเจาะนะครับหาวิธีเจาะไปเรื่อยๆนะครับ จะเจาะได้หรือไม่ได้ ถ้าใจร้อนก็ต้องบุกกันนะครับ กินก็ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจนอกในกันแล้วนะครับก็อยากจะขึ้นนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินขึ้นมาเบี้ยริมก็จะขาดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากกินเบี้ยริมกินเบี้ยริมกินเม็ดเข้าไปก่อนครับ นะครับ กินเม็ดแล้วก็เอาม้ากินเบี้ยจับโคนนะครับ ม้าของไก่ก้าวฟ้าก็ตั้งใจครับที่จะพลีชีพนะครับ กับโคนนะครับโคนของสีดำตัวนี้ก็เป็นตัวป้องกันหน้าขุนนะครับ ก็อาจจะต้องพลีชีพกันครับจังหวะนี้เอาไงต่อ หมุนม้าครับ เราจะส่งโคนขึ้นไปนะครับ2ดอก2ดอกนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามากันอ้าว ม้าตะขาดครับกินแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ อาจจะดันโคนขึ้นไปลุกกินมาคู่ต่อสู้ตัดซะก่อนนะครับ ทำลายความหวังนะครับของหมู่บ้านนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ จังหวะนี้ก็มีเอาเรือมาจับโคนกับจับเบี้ย จับเบี้ยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะจับโคนเขาก็เอาเรือมาผูกเรียบๆจับเบี้ยเขาก็เอาเรือมาผูก เอาไงจับโคนอีกไหมเขาก็เอาเรืออีกลำนึงมาผูก ซ้อนเรือดีกว่าครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ จะเอายังไงต่อครับนะครับ ยกม้ามาต่อม้าเรา ซะงั้นน่ะ เขากินม้าเบี้ยเราซ้อน ถอยม้ากลับมา แทงเบี้ย ม้ากิน เบี้ยซ้อน ไปครับ เบี้ยซ้อนก็ซ้อนนะครับคู่ต่อสู้อาจจะลอยเบี้ยนะครับ แต่คิดว่าเล่นได้นะครับคิดว่าเล่นได้นะครับก็ลอย ถึงแต้มจะไม่สวยนะครับ แต้มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แทงสวนไล่มา แทงคนไล่มาไม่ดีครับไปครับกินเลยครับ ไม่ต้องฟังอีลาค่าไอ้รมกันครับ นะครับถ้าคู่ต่อสู้ค้ำเบี้ยนะครับเราก็จะซ้อนเรือแล้วก็ถอยโคนกลับมานะครับคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับไปผูกนะครับเราก็ถอยโคนกลับมาตั้งหลัก เรือเรา เขาไม่ให้กินเบี้ยเราก็ไม่ให้กินเบี้ยเหมือนกันครับเอาเรือมาผูกเบี้ยก่อนไหม เก็บเบี้ยไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยนะครับก็ยังมีเบี้ยเป็นต่อกว่า2ตัวนะครับคู่ต่อสู้นะครับก็ดันขุนขึ้นมาแม่ทัพมาเอ็นฉายเดี่ยวพันลินะครับจะมาจับกินเราครับเราก็ถอยโคนกลับมาจะกินเบี้ยก็กินไปนะครับ ไม่ว่ากันครับ เราตุนไว้เยอะแล้วนะครับ ขยับครับคู่ต่อสู้ทำท่าจะซ้อนเรือนนะครับจะกินเบี้ยฟรีนะครับ เราก็เอาเรือเดินเรือเหมือนเบี้ยแล้วครับขยับมาหน้าโคนนะครับเพราะว่า ต้องไปผ่านช่องแคบๆนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาโคนมากันหรือเปล่า ไม่กันครับเลือกที่จะกินเราก็ลุกปักไปก่อนหนึ่งดอกครับเอาจังหวะทีเดินนะครับ เราก็กินเรือนะครับ กินเรือแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับป้องกันนะครับ เอาขุนไปผูกก่อนครับ นะครับพอเราดันเบี้ยขึ้นไปแล้วเบี้ยทางด้านตรงกลางเราขาดนะครับ ข้ามช็อตมากไหมครับกันไว้ก่อนครับ โคนของสีดำไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงมาตบเด็กนะครับกินเบี้ยฟรีเราครับโอ้โหเบี้ยฟรี เบี้ยฟรีกินแล้วกินอีกนะครับกินไม่ยักไม่บัญญิบัญญังนะครับโอ้โหกินของฟรีเราอย่างเดียวนะครับ ก็น่าจะมาจับกินเบี้ยเราอีกเราก็ถอยแล้วครับอยากกินกินไปไม่เคยง้องอนครับ นะครับ ถ้ากินเบี้ยตัวนี้เบี้ยเป็นเหตุเลยนะครับเราก็ปักโคนลุกถอยหลังมากินเรือนะครับแต่คู่ต่อสู้รู้ทันครับเล่นหงายเบี้ยแล้วก็กิน ทีนี้กลับกันไปกลับกันมาไก่เก้าฟ้าเป็นรองเบี้ยหงายหนึ่งตัวแล้วนะครับเอาโคนลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ จังหวะต่อไป ถ้าเขากินเบี้ยเราอีกหนึ่งตัวก็จะมีเบี้ยมากกว่าเราสองตัวแล้วจากที่โอ้เท่ากับกินไก่เก้าฟ้าฟรีไปสี่ตัว เพราะที่แรกเรามีต่อเราเป็นต่อเบี้ยสองตัว จังหวะนี้ก็ เสี่ยงเล่นนะครับ ต้องรีบรีบหาเสมอแล้วแหละ หงายเบี้ยครับ หงายเบี้ย เขากิน หงายเบี้ยครับนะครับ ตำแหน่งนี้อ้าวกินลุกครับขุนขึ้นเลยครับโอ้โหไหลครับนางมุดบาดาลครับจริงๆแล้วนะครับสีดำต้องดันโคนขึ้นมากันนะครับ ก็มีท่านผู้ชมครับพี่ๆเขาเข้ามาชมกันครับว่าเดี๋ยวไปรับเด็กๆก่อนนะครับ สู้ๆครับทั้งสองท่านนะครับ จังหวะนี้นะครับแต้มต่อไปไก่เก้าฟ้าก็จะดันโคนขึ้นลุกไปตรงๆนะครับ ต่อสู้ ถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่ลงขุนก่อนครับจะเอาเรือลุก นะครับแล้วก็ดันโคนแล้วก็เอาโคนลุกจนนะครับจังหวะนี้เราก็ดันโคนตามขึ้นไปครับวิชาโคนห้าหน้านะครับ แต้มนี้นะครับสีแดงสีดำน่าจะแก้ไม่ได้ครับเพราะ เบี้ยฟรีเป็นเหตุนะครับ เอาจังหวะไปกินเบี้ยนะครับ เราจะเอาโคนรุกขุนขึ้นเรือรุกจน ถ้าโคนกลับไปกัน ก็เอาเบี้ยรุก นะครับ เบี้ยรุกขุน ขยับแล้วกินโคนรุกจนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ หรือทาง TikTok ก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับว่าสีดำก็ยอมแพ้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ